nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากหลายมุมมองนะคะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจตำนานเก่าแก่จากทางเหนือของไทยค่ะ เรื่องปลาไหลเผือกแห่งโยนกนคร เป็นเรื่องที่แบบ ทั้งลึกลับ แล้วก็แฝงข้อคิดที่น่าสนใจมาก เล่ากันมานานในพงศาวดารท้องถิ่น แล้วก็ยังถูกหยิบมาตีความในงานศิลปะยุคนี้ด้วย
ใช่เลยครับ เรื่องนี้มันมีมิติที่น่าสนใจเยอะมากนะ เราจะลองมาไล่เรียงกันดูว่า เรื่องราวมันเป็นมายังไง ผ่านมุมมองของตัวละครต่างๆ
อือหือ
แล้วที่สำคัญคือตำนานเก่าๆแบบนี้เนี่ย มันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ บอกอะไรกับพวกเราในยุคนี้ได้บ้าง โดยเฉพาะ คนวัย 30-40 ที่อาจจะกำลังสร้างตัวหรือหาความหมายในชีวิตอยู่อะไรทำนองนั้นครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเริ่มที่ฉากหลังก่อนเลย อาณาจักรโยนกนาคพันธุสิงหนวตีนคร ชื่อยาวมากจริง
ใช่ครับ เรียกสั้นๆว่าโยนกนครก็ได้ครับ เป็นอาณาจักรโบราณที่เชื่อกันว่าอยู่แถวๆลุ่มน้ำโขง พระเจ้าสิงหนวัตเป็นผู้ก่อตั้งตามตำนานนะครับ
ๆ ค่ะ
อาณาจักรนี้ก็รุ่งเรืองมาเรื่อยๆนะครับ ในสมัยราชวงศ์สิงหนวัตจนกระทั่งถึงยุคของกษัตริย์องค์หนึ่ง ชื่อพระเจ้ามหาชัยชนะ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในตำนานนี้ขึ้นมา
แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยน คือวันหนึ่งมีชาวเมืองไปเจอปลาไหลเผือกเข้า
ใช่ครับ ไม่ใช่ปลาไหลธรรมดาด้วยนะ แต่เป็นปลาไหลเผือกยักษ์
ขนาดไหนคะ พอจะนึกภาพออกไหมคะ
ตามตำนานบอกว่าใหญ่เท่าต้นตาลเลย ยาวตั้ง7 วา คือใหญ่มากจริงๆ
โอ้โห ใหญ่มากจริงๆค่ะ แล้วไงต่อคะ ชาวบ้านเจอแล้วทำยังไง
พอเจอของแปลกของใหญ่ขนาดนี้ ชาวเมืองก็ตื่นเต้นกันใหญ่ เลยนำไปถวายพระเจ้ามหาชัยชนะ
แล้วพระองค์ว่ายังไงคะ พอเห็นปลาไหลเผือกยักษ์
พระองค์ก็ มีรับสั่งให้นำปลาไหลตัวนั้นนะไปฆ่าซะ
ฮะ เอาไปฆ่าเหรอคะ
ครับ แล้วก็ให้แล่เนื้อแจกจ่ายให้ชาวเมืองทุกคนได้กินกันทั่วหน้าเลย
ก็อาจจะมองว่าเป็นการแบ่งปันของหายากให้ประชาชน หรือเป็นการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ก็นั่นแหละ การกระทำนี้มันนำไปสู่เรื่องราวต่อมา
ค่ะ แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ไม่ได้กินเนื้อปลาไหลนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีหญิงม่ายคนหนึ่ง ชื่อแม่บัวเขียว พอดีว่าชาวเมืองบางส่วนเขารังเกียจ หาว่าเป็นกาลกินี เพราะสามีตาย แล้วนางก็อาศัยอยู่นอกเมืองด้วย ก็เลยไม่มีใครแบ่งเนื้อปลาให้
น่าสงสารนะคะ ทั้งที่ตำนานก็บอกว่านางเป็นคนดีมีศีลธรรม
ใช่ครับ บางทีสังคมก็เป็นแบบนี้เนาะตัดสินคนที่แตกต่าง แล้วคืนนั้นเอง เรื่องไม่คาดฝันก็เกิด
ยังไงคะ
มีชีปะเท้า ซึ่งน่าจะเป็นนักบวชผู้ทรงศีลอะไรทำนองนั้น มาเตือนแม่ม่ายที่บ้านเลย
มาเตือนว่าอะไรคะ
เตือนว่าคืนนี้ ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด ปิดประตูหน้าต่างให้ดี แล้วถ้าได้ยินเสียงดังโครมคลามเหมือนฟ้าถล่มดินทลายกลางดึกเนี่ย ก็ห้ามเปิดประตูออกมาดูเด็ดขาด
เหมือนเป็นลางบอกเหตุร้ายแรงเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นสัญญาณเตือนครั้งสุดท้าย แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง
เกิดอะไรขึ้นคะในคืนนั้น
คืนนั้นเกิดอาเพศเลยครับ ฝนตกหนักมาก แล้วก็เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง เมืองทั้งเมืองถล่มจมหายไปในพริบตาเดียว
โห ทั้งเมืองเลยเหรอคะ
ครับ ตามตำนานว่าอย่างนั้น พอรุ่งเช้าบริเวณที่เคยเป็นโยนกนคร ก็กลายเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ ที่เรียกกันต่อมาว่าเวียงหนองหล่ม
แล้วแม่ไม้บัวเขียวล่ะคะ
รอดครับ บ้านของนางกลายเป็นเหมือนเกาะเล็กๆ อยู่กลางหนองน้ำนั้น เพราะว่านางไม่ได้กินเนื้อปลาไหลเผือก แล้วก็เชื่อฟังคำเตือนของชีปะขาวด้วย
อัศจรรย์มาก แล้วตำนานอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงคะ ทำไมเมืองถึงล่มสลายไปได้
ตำนานเล่าว่าที่จริงแล้วปลาไหลเผือกยักษ์ตัวนั้นน่ะ คือบุตรของพญานาคราช ผู้ที่คอยดูแลคุ้มครองเมืองโยนกนครอยู่
อ๋อ เป็นลูกพญานาคนี่เอง
ใช่ครับ การที่ชาวเมืองจับไปฆ่าไปกิน ก็เลยเหมือนเป็นการล่วงเกินครั้งใหญ่ เป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พญานาคราชก็เลยโกรธมาก บันดาลให้เกิดภัยพิบัติเป็นการลงโทษล้างเมืองทั้งเมืองเลย
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ งั้นเราลองมาแกะสัญลักษณ์ในเรื่องนี้กันหน่อยดีไหมคะ ปลาไหลเผือกนี่สื่อถึงอะไรได้บ้าง
ก็น่าจะชัดเจนนะครับ ปลาไหลเผือกเป็นเหมือนตัวแทนของพลังธรรมชาติ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออะไรที่ยิ่งใหญ่เกินกว่ามนุษย์จะไปควบคุมไปล่วงละเมิดได้
อืมอืม
โอ้เกินพอดี หรือแม้แต่การทำอะไรตามๆกันไป โดยไม่ได้คิดถึงผลที่จะตามมา
ซึ่งผลกรรมก็คือความพินาศของส่วนรวม
ใช่ครับ ส่วนแม่ไม้นี่ก็น่าสนใจ เป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีคุณธรรม คนที่ไม่ได้ไหลไปตามกระแส
แล้วก็การเชื่อฟังคำเตือนของผู้รู้หรือผู้มีปัญญาอย่างชีปาขาว
ครับ บางทีการเป็นคนนอก การไม่ตามกระแส ก็อาจจะทำให้รอดคนจากหายนะที่เกิดกับคนส่วนใหญ่ได้เหมือนกันนะ
เมืองที่ล่มสลายไปก็เป็นบทเรียนเรื่องผลของการกระทำและความไม่เที่ยง ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน
ใช่ครับ แล้วก็มีการตีความในยุคปัจจุบันด้วยนะ อย่างที่คุณว่าตอนต้น มีกลุ่มศิลปินร่วมสมัย อุบัติสัตว์ เขาตีความว่าการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงในปัจจุบันเนี้ย มันก็คล้ายๆกับการไปสับปลาไหลเผือกเป็นท่อนๆเหมือนกัน
อ๋อ หมายถึงว่ามันส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ต่อธรรมชาติ ต่อวิถีชีวิตคนริมน้ำอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ เป็นการตีความที่เชื่อมโยงตำนานเข้ากับปัญหาร่วมสมัยได้น่าสนใจมาก
ทีนี้ถ้าเราจะลองดึงข้อคิดจากเรื่องนี้มาถึงชีวิตของพวกเรา โดยเฉพาะคนในวัยทำงาน วัย 30-40 ที่ชีวิตอาจจะกำลังเข้าที่เข้าทาง มีภาระ มีความรับผิดชอบ หรือบางทีก็อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อกับความซ้ำซากจำเจ เรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ถ้ามองจากมุมของชาวเมือง หรือแม้แต่พระเจ้ามหาชัยชนะเนี่ย ก็น่าจะเป็นบทเรียนเรื่องการทำอะไรตามๆกันไป โดยไม่ได้ตั้งคำถาม
อือหือ
หรือการตัดสินใจของผู้นำที่บางทีมันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากๆ ในวัย 30-40 เนี่ย เราอาจจะมีเส้นทางอาชีพ มีความคาดหวังจากสังคม ที่ดูเหมือนจะชัดเจนอยู่แล้ว ตำนานนี้ก็อาจจะเตือนให้เราลองทบทวนดูว่า ไอ้สิ่งที่เรากำลังทำตามๆกันไปในองค์กร ในสังคมเนี่ย มันถูกต้อง มันยั่งยืนสำหรับตัวเรา หรือสำหรับส่วนรวมจริง ๆ หรือเปล่า
แล้วถ้ามองจากมุมของปลาไหลเผือกหรือพญานาคราชล่ะคะ
อันนี้น่าจะเตือนใจเรื่องการเคารพขอบเขต เคารพธรรมชาติ หรือพลังบางอย่างที่มันใหญ่กว่าตัวเรานะ
หมายถึงยังไงคะ
คือในชีวิตที่มันวุ่นวายเร่งรีบ บางทีเราอาจจะใช้ทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลา พลังงาน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์จนเกินพอดี เกินขีดจำกัด โดยที่เราอาจจะไม่ทันได้คิดถึงผลกระทบระยะยาว
อ๋อ เหมือนการกินปลาไหลโดยไม่คิดถึงผลที่จะตามมา
<laughs> ใช่ครับ การละเลยรากฐานหรือสิ่งสำคัญที่ค้ำจุนชีวิตเราอยู่เนี่ย มันอาจจะนำปัญหาใหญ่ ๆ มาให้เราได้โดยไม่รู้ตัว
และสุดท้าย ตัวละครแม่ม่ายกับชีปะขาว ก็น่าจะย้ำเตือนเรื่องคุณค่าของการยึดมั่นในหลักการ ความดีหรือการฟังเสียงภายในใจตัวเอง แม้ว่ามันอาจจะทำให้เราต้องแตกต่างหรือโดดเดี่ยวบ้าง
ถูกต้องครับ บางครั้งการเลือกทางที่มันต่างออกไปจากที่คนส่วนใหญ่เขาเดินกันเนี่ย มันอาจจะดูไม่มั่นคงในตอนแรก แต่สุดท้ายมันอาจจะนำไปสู่ความสุขหรือการรอดในแบบฉบับของเราเองก็ได้ เหมือนแม่ม่ายที่รอดมาได้ เพราะไม่ได้ทำตามคนอื่น แล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณหรือคำเตือนนั้น
เป็นตำนานที่แม้จะเก่าแก่มากๆนะคะ แต่พอมาฟังแล้วตีความกันแบบนี้ก็ยังให้แง่คิดที่ร่วมสมัยมากๆเลย
ใช่ครับ บางทีตำนานนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเกี่ยวกับการลงโทษหรือคำสาปแช่งอย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสมดุลอันเปราะบาง ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ หรือระหว่างการกระทำของเรากับผลลัพธ์ที่จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องส่วนรวม
ค่ะ มีคำถามอะไรทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองกลับไปคิดต่อไหมคะ
ก็อาจจะลองถามตัวเองดูนะครับว่า ในชีวิตของเราตอนนี้เนี่ยมันมีปลาไหลเผือกตัวไหนที่เราอาจจะกำลังมองข้ามมันไป หรือกำลังเผลอบริโภคทำลายมันไป โดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ สุขภาพเวลา หรือทรัพยากรธรรมชาติรอบตัวเราก็ได้ครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ